ทีนี้พูดถึงเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีใครบ้างที่ยังไม่โดนน่าจะไม่มีนะ <laughs> รอบตัวที่โดนกันทุกคนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
พี่ต๋อมเคยโดนไหม
เคย
นะโทรมาก็โดน
มีไหมมีประสบการณ์ไหม
เคย
กันหมดนะคะโดนกันหมดโทรมาค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าโดนกันทุกคนรอบตัวนี่ก็ถามใครไม่มีใครบอกว่ายังไม่เคยโดน
ครับ
ไม่รอดนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยยิ่งปราบก็ยิ่งจับได้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจมี DSI สนธิกำลังกับตำรวจล่าสุดเนี่ย บุกเข้าไปจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นว่าเครือข่ายนี้เฉพาะเครือข่ายนี้เครือข่ายเดียวอ่ะจับชาวจีนได้80
อืม
คน
โอ้เยอะมาก
ถือว่าเป็นการจับแก๊งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการจับกุมมาก่อนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ที่สุดในประวัติศาสตร์ว่าอย่างนี้
โอ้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  80
อืม
นะคะมีชาวจีนที่โทรมาหลอกพวกเราอ่ะหลอกลงทุนบ้างหลอกซื้อสินค้าบ้างหลอกอะไรสารพัดได้เงินไปไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้วเนี่ยนะคะพร้อมกับของกลางอีกเพียบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คน ห้า
请教，请教，去那边，去那边。เอามาดู ถ่ายรูปจำได้นะจำได้นะดูไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน 请教，请教。
นี่แหละเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ DSI ตำรวจกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 บุกไปจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนคุณผู้ชมพร้อมกันเลย 3 จุดในอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจุดแรกคือเป็นบ้านหรูเลยนะ3หลังในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไปพบชาวจีนอาศัยอยู่เกือบ20 คนแล้วก็เปิดเป็นออฟฟิศรวมทั้งห้องนอนโดยมีชาวจีนกำลังนั่งโทรศัพท์หลอกผู้เสียหายอยู่เลย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปก็กำลังโทรศัพท์หลอกพวกเรากันอยู่นี่แหละ
อืม ครับ
อีกจุดหนึ่งจุดที่2ตรงนี้เนี่ยเป็นโรงแรมหรู
โอ้
5 คูหา4 ชั้นมีห้องพัก22 ห้องชั้น1ถึงชั้น2เนี่ยเขาจะใช้เป็นห้องนอนชั้น3ดัดแปลงเป็นออฟฟิศมีเครื่องคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์เยอะแยะเต็มไปหมดและมีชาวจีนทั้งชายและหญิงกว่า10 คนพักอาศัยอยู่ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นชาวจีนมาอาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยกว่า2 ปีแล้ว แล้วก็จุดที่3เป็นอาคารพาณิชย์3 คูหาพบอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จำนวนมากนอกจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังตรวจค้นสำนักงานแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชียซึ่งเปิดขายของมือสองแต่เปิดบังหน้าซึ่งส่วนหนึ่งแยกเป็นโกดังมีรั้วรอบขอบชิดข้างในเนี่ยแอบเปิดเป็นออฟฟิศมีคอมพิวเตอร์เกือบ50 เครื่องมีคนดูแลโกดังเขารับบอกว่าอ้าวข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจไปอีกนะเพราะว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งจ้างมาให้ดูแล
อ้าว
อ้าว
มาพัวพันด้วย
ใช่ ซึ่งมันตรงกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่บอกว่านักการเมืองคนนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้
โอ้
อยากรู้แล้วสิว่านักการเมืองท้องถิ่นผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นใคร ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้จับกุมผู้ต้องหาชายหญิงชาวจีน 80 คนคอมพิวเตอร์ 200 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 300 เครื่องสำหรับคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้เนี่ยคือย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดชลบุรีเมื่อได้เงินแล้วก็จะโอนเข้าบัญชีม้าให้เครือข่ายที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็นำมาส่งให้กับนักการเมืองหญิงคนหนึ่งซึ่งมีเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาทอ่ะ
โอ้
โอ้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมีเส้นทางการเงินของนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้
ดูดิ ทำเป็น
ค่ะ
เชื่อมไปถึงด้วย
ออฟฟิศ เนาะทำเป็นออฟฟิศเลย
โอ้ทำเป็นแบบจริงจังเลยทำเป็นแบบจริงจังเป็นออฟฟิศใหญ่เลยนะคะ
ออฟฟิศใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหเป็นบริษัทใหญ่เลยดูดิ
เพราะว่าเขาทางเจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ
ครับ
ก็เก่งนะเขาบอกว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตในพื้นที่เป้าหมาย3จุดเนี่ยทำไมแต่ละจุดเนี่ยมันมีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ผิดปกติคือใช้เยอะแบบผิด
ค่ะ
อืม
ปกติ
ครับ
ค่ะ
ก็ส่งสายเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปจับกุม
นะคะพอจับกลุ่มแก๊งที่ยืนยันว่าเป็นคนจีนได้เนี่ยเอาล่ะก็
นี่
อันนี้ส่วนตัวดิฉันนะก็ยอมรับว่าก็สะใจเล็กๆเหมือนกันโดนจับกุม
ครับ
ก็ดีใช่ไหม
ไปได้บ้างก็ดีเหมือนกันนะคะแต่พอมีข้อมูลตอนท้ายระบุว่ามีนักการเมืองผู้หญิงเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งเดี๋ยวอันนี้ต้องตรวจสอบกันนะว่าจริงหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าเป็น
ใช่
ค่ะ
จริงเนี่ยจากความสะใจเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชมมันกลายเป็นความเจ็บปวดนะคะ คนต่างชาติมาทำเราเนี่ยเราโกรธเราโมโหเราแค้นแต่พอกลายเป็นคนไทย
คนในชาติเดียวกัน
มาทำกันเอง
โอ้
อันนี้เจ็บปวด
ใช่
เจ็บปวดนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงถึงรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวรอติดตามได้ในแต่ละช่วงข่าว
ครับ อืม จับให้ได้เยอะๆ
ของ
ค่ะ
นะครับนี่รายใหญ่
เรา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ